10 ประเทศที่ขายรถได้มากที่สุดในโลก 10 อันดับแรกขายเยอะกว่าประเทศไทยอย่างมหาศาลมีประเทศอะไรบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูประเทศที่ขายรถยนต์ได้มากที่สุดในโลก 8 เดือนแรกที่ผ่านมานี้นะครับแตกต่างจากประเทศไทยเราอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกวันนี้จะพามาไล่เรียงนะครับว่า 10 อันดับนั้นมีประเทศอะไรบ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากประเทศไทยเรานะฮะประเทศไทยเราเนี่ยทำยอดขาย 8 เดือนแรกต้องใช้คำว่าค่อนข้างจะน่าผิดหวังแบบมากๆเลยนะครับตัวเลขขายในประเทศของประเทศไทยเนี่ยมีแค่ 399,611 คันเท่านั้นนะฮะลดลงมากถึง 23.9% ซึ่งนี่อาจจะเป็นยอดขายนะครับที่ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีของประเทศไทยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่วันนี้กันณ์ เรสซิ่งจะพามาดูนะฮะประเทศอื่นๆนะครับว่าเขาขายดีกันขนาดไหนนะครับมาดูเจ้าที่ขายดีที่สุด 10 อันดับแรกกันเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 10 นะครับอันดับ 10 ก็คือประเทศอิตาลีประเทศอิตาลีทำยอดขาย 8 เดือนแรกนี้นะฮะได้มากถึง 1.21 ล้านคัน โอ้โหถือว่ายอดขายดีเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะฮะประเทศอิตาลีนะครับ 1.2 ล้านโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 9 นะครับอันดับ 9 ก็คือแคนาดาแคนาดาทำยอดขายรถยนต์นะฮะได้มากถึง 1.26 ล้านคันเพื่อนสมาชิกครับ 1,260,000 คันเยอะจริงๆสำหรับด้านของแคนาดานะครับมาดูที่อันดับ 8 ก็คือฝรั่งเศสฝรั่งเศสทำยอดขายได้ที่ 1.42 ล้านคันนะครับผมฝรั่งเศสนี่ก็ถือว่าเป็นประเทศนะครับที่ขายรถยนต์ได้เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะฮะทีนี้เรามาดูที่อันดับ 7 นะครับอันดับ 7 ก็คืออังกฤษอังกฤษทำยอดขายได้ที่ 1.46 ล้านคันนะฮะโอ้โหประเทศอังกฤษก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับคือไล่เรียงมา 4 อันดับตรงนี้นะครับอันดับ 7 ถึงอันดับ 10 เนี่ยเป็นชาติทางด้านของยุโรปล้วนๆเลยนะครับขายได้ล้านกว่าคันแล้วโอ้โหนี่ขนาด 8 เดือนแรกนะถือว่าสุดยอดจริงๆอังกฤษก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศเหมือนกันนะครับที่ทำยอดขายได้สูงแบบสูงมากๆนี่ดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 6 อันดับ 6 ก็คือบราซิลบราซิลทำยอดขาย 8 เดือนแรกนะปัจจุบันนี้นะครับได้มากถึง 1,620,000 คันเพื่อนสมาชิกครับโหบราซิลนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยนะฮะอยู่ทางอเมริกาใต้นะครับน่าจะใหญ่ที่สุดและมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับประชากรก็ถือว่าเยอะมากยอดบริโภครถแต่ละปีนะฮะระดับโอ้โหปีละ2ล้านคันนะครับอันนี้มาถึงแค่ 8 เดือนแรกเท่านั้นนะครับบราซิลไปนู่นและ 1.6 ล้านเลยนะฮะถือว่าสุดยอดจริงๆนี่ดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 5 อันดับ 5 ก็คือเยอรมนี เยอรมนีทำยอดขาย 8 เดือนแรกไปนู่นเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก 2,120,000 คัน โอ้โห คุณพระนะฮะ นี่แค่ 8 เดือนแรกเยอรมันแกซัดไปนู่นเลยนะฮะ2 ล้านคันเลย อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าทางด้านของเยอรมันนะฮะเป็นเมืองที่แบบโอ้โหร่ำรวยแบบมากๆเลยนะครับ เป็นเมืองประเทศที่เป็นผู้นำประเทศหนึ่งเลยนะครับในทางด้านของชาติยุโรป เดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับ 4 ก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับทำยอดขายรถยนต์ 8 เดือนแรกโหโหดเหมือนกันนะฮะญี่ปุ่นมียอดขายมากถึง 2,850,000 คันเพื่อนๆสมาชิกครับ2ล้าน8สุดๆจริงๆสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทางด้านของประเทศญี่ปุ่นขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับรถยนต์ทางด้านของญี่ปุ่นจะแตกต่างจากชาติอื่นๆเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของเคคาซะเยอะนะครับแล้วก็รถเก๋งรถอเนกประสงค์ที่คันไม่ค่อยใหญ่นะครับเพราะทางด้านของรถญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะไม่ขี่รถจนเก่ากันนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับผ่านไปสัก 3 ปี 5 ปีนะฮะก็จะจ่ายภาษีแบบชนิดว่าแพงมากๆนะครับคนใช้รถใช้ลาในญี่ปุ่นก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนรถบ่อยนิดนึงนะครับแล้วขับรถขับลาในญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหกฎหมายเยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องมีที่จอดรถต้องมีอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ถือว่าเป็นประเทศนะฮะที่มีระเบียบอย่างมากเลยจริงๆนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ3นะฮะอันดับ 3 ก็คืออินเดีย อินเดียทำยอดขายรถยนต์ 8 เดือนแรกไปนู่นแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิก 3,250,000 คัน โอ้โหใหญ่จริงๆนะฮะถือว่าทำยอดขายได้เยอะจริงๆสำหรับอินเดียนะครับอินเดียนี่จัดว่าเป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งเลยนะครับในทวีปเอเชียเรานะครับและในปัจจุบันนะฮะตลาดใหม่ๆรถยนต์นะฮะโอ้โหเข้าไปในอินเดียเนี่ยรวยทุกเจ้าเลยว่าอย่างนั้นนะครับขายดิบขายดีกันแทบทุกเจ้าเลยนะครับแต่ว่าในประเทศอินเดียเขาก็มีรถนะฮะที่เป็นยี่ห้อของเขาเองนะครับอยู่หลายยี่ห้อนะฮะแต่ว่าของอินเดียก็มีแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแบรนด์หนึ่งเดี๋ยววันหลังกันซิ่งจะมาเจาะลึกสกู๊ปให้ดูนะครับก็คือมารุตีซูซูกินะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างอินเดียกับซูซูกิทำยอดขายระเบิดเถิดเทิงแบบมากๆเลยนะครับในไทยยอดขายอาจจะไม่ค่อยเยอะนะซูซูกิแต่ว่าในอินเดียเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดแบบขั้นสุดจริงๆนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับ2นะฮะอันดับ2ก็คือสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาทำยอดขาย 8 เดือนแรกอยู่ที่ 10.9 ล้านคันนะฮะเพื่อนๆสมาชิกโอ้โหสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เป็นประเทศนะครับที่ซื้อรถซื้อลากันเนี่ยโอ้โหชนิดว่าเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าอเมริกาก็มีความคล้ายกับไทยอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าคนอเมริกานะชอบรถกระบะกันมากนะฮะโอ้โหแต่กระบะของอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าของแท้นะฮะเพื่อนๆสมาชิกมีแต่ full size นะครับมีแต่รุ่นโหดๆทั้งนั้นนะครับกระบะอเมริกันนี่ใช้กันชนิดว่าโอ้โหขับยกล้อขึ้นเขาได้เลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นไม่กี่ประเทศเท่านั้นนะฮะที่มีความนิยมรถกระบะแบบมากๆคล้ายๆกับประเทศไทยเราเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่งนี้ต้องบอกว่าน่าทึ่งขั้นสุดเลยนะฮะก็คือประเทศจีน ประเทศจีนนะฮะทำยอดขายอยู่ที่ 13.6 ล้านคันเพื่อนๆสมาชิกครับ 13 ล้านคันใน 8 เดือนแรกปี 67 นี้นะฮะโอ้โหสุดๆจริงๆสำหรับประเทศจีนนะครับประเทศจีนณปัจจุบันนะครับขออนุญาตใช้คำว่าแบบนี้เลยนะฮะประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศนะครับที่น่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของยานยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปในจีนเนี่ยรถถ้าใครขายได้ในจีนนะฮะถือว่าโอ้โหขายรุ่นเดียวนี่อิ่มๆเลยนะฮะและร่ำรวยกันเลยนะครับแต่ว่ารถจีนกันที่ขออนุญาตจำแนกแจกแจงให้ฟังแบบนี้นะครับรถจีนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะเขาก็ชอบรถ EV กันนะครับก็จะมีแบรนด์จีนหลายแบรนด์นะครับที่มีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับและทางด้านของจีนเนี่ยยอดขายอันดับต้นๆนะครับก็จะเป็น Volkswagen ด้วยนะครับแล้วรุ่นที่ทางด้านของคนจีนชอบแบบมากๆนะครับและหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทำยอดขายได้ดีแบบมากๆเลยนะครับก็คือนิสสันเซลฟี่นะฮะโอ้โหต้องบอกว่ารสนิยมของคนจีนเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบแบบมากๆเลยนะครับตลาดใหญ่มากๆเลยนะครับขายรถได้แทบทุกแบบเลยนะครับแต่ทางฝั่งของรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะอาจจะขายได้ไม่ค่อยเยอะในจีนนะครับเพราะเขามีกฎหมายบางข้อนะฮะที่อาจจะไม่ให้รถที่เป็นกลุ่มรถกระบะคันใหญ่ๆเข้าไปในเมืองนะครับความนิยมก็เลยลดน้อยลงนั่นเองนะครับสำหรับนี้ก็เป็นยอดขายรถในแต่ละประเทศนะครับรวมกัน10ประเทศนะฮะโอ้โหยอดขายนี่ต้องบอกว่าเยอะกว่าไทยมากๆเลยนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับตอนนี้ยอดขายของไทยเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 390,000 เพื่อนๆสมาชิกครับ8 เดือนแรกอยู่ที่ 390,000 อาจจะเป็นยอดขายต่ำที่สุดในรอบ10 ปีถ้าครบปีมานะฮะยอดขายอาจจะน้อยแบบมากๆนะครับเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆอาจจะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับโอ้โหแต่ว่าห่างไกลจากเขาแบบสุดๆเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ